ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 1 สิงหาคม 2565 แอดได้รับการติดต่อจาก FC คนเมืองเกินกับลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ห่วง FC เพิ่นก็ห่วงแฟนคลับ เพิ่นบอกว่าเอาโค้งสุดท้ายลงให้เพิ่นแหน่ โค้งสุดท้ายสำหรับคนงบหน่อย สำหรับคนงบหน่อยอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างละชุด แอดก็เลยสิมาจัดลงให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของเพิ่นน้อยๆนี่ มันต้องเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว ถ้ามัก ถ้าต้องการ ถ้าถูกใจก็เอานำไปจัดเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากโค้งสุดท้ายแล้วแอดจะสรุปให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ สรุปทุกสำนักเลยนะคะ โค้งสุดท้ายของ FC คนเมืองเกินนะคะ เพิ่นบอกว่าบน บนเพิ่นให้เน้น บนวิ่งรูด วิ่งรูดที่ 6 6 กับ 0 เลขจับคู่ของเพิ่น 68 สามตัวคือ 268 แล้วก็ 968 ส่วนล่าง ล่างวิ่งรูด วิ่งรูดที่ 5 กับ 7 ตัวเดียวล่างคือ 58 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โค้งสุดท้ายตัวเดียวเม็ดเดียว เลขสามตัว 268 968 นะคะ ส่วนล่างวิ่งรูดที่ 5 ก็มี 58 ตัวเดียวนะคะ ท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อ ส่วนของแอดจะลงใส่พร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายของลุงหมานนะคะ โค้งสุดท้ายของลุงหมาน แอดเอาใส่นำกันเพราะว่า ตัวเลขบ่หลายตัวค่ะ บน วิ่งรูดที่ 9 ตัวเดียวนะคะ เลขสามตัว 094 94 90 37 30 แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โค้งสุดท้ายอีหลี เดี๋ยวปากกาแดงก่อน อันนี้คือของลุงหมานเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โค้งสุดท้ายของลุงหมาน บนวิ่งรูดที่ 9 นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือของลุงหมานเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายระหว่างของ FC เมืองเกิน กับของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ ของ FC เมืองเกินเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดที่ 6 มี 68 ตัวเดียว แล้วก็ 268 968 เนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างของเพิ่นจะเป็น 5 กับ 7 เพิ่นเน้นที่ 5 ก็มี 58 ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ ของลุงหมานวิ่งรูดที่ 9 มี 9 ตัวเดียวท้วนๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าบ่มี 9 บ่ได้กินเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี 9 9 ตัวเดียวก็คือ 94 กับ 90 เพราะว่าเลขสามตัวของเพิ่น 094 เนาะค่ะเนาะ ก็ตัดเอาประมาณนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ 94 กับ 90 ตัวแถมมาคือ 37 กับ 30 อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางที่ประหยัดงบของ FC คนเมืองเกินกับของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นห่วงเป็นใย FC เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยแฟนคลับในช่องเจ๊นางนำโชค เพิ่นบอกว่าอยากให้ถูก แต่ว่าระหว่างสองอาจารย์เลขบ่คือกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ท่านผู้ชม FC ได้พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่คือก็คืออยู่ ศูนย์คือ ค่ะ พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ได้รับการติดต่อตามนี้ แอดก็มาลงตามนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้ไปเฮ็ดการบ้าน ได้ไปพิจารณาเพิ่มเติมอีกเทื่อหนึ่ง ตัวเลขที่มันสิออกบ่มีผู้ใดฮู้จักว่าสิออกตัวใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ก็พิจารณาเอาว่าตัวใดสมควร ตัวใดบ่สมควร เฮาก็นำไปเปรียบเทียบ เสี่ยงดวงเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง โค้งสุดท้าย ท้ายสุดอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ตี 5 กว่าๆ นะคะ แอดก็ได้มาสรุปโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้นำไปเสี่ยงซื้อ ได้นำไปจัดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปต่อไปนี่ หลังจากที่แอดลงคลิปนี้ แอดจะไปสวดมนต์แล้วก็ไปจุดธูปที่ได้มาจากปู่ศรีสุทโธ แล้วแอดได้ตัวใดแอดสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดสิไปจัดการ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้รวยทุกๆ คนนะคะ มื้อนี้บ่าย 4 โมง รวยหวยไทยแล้ว ตอนแลงก็ไปรวยหวยลาวอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่เข้ามารับชมติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ